สวัสดีค่ะ ไปนะคะสุภาพิทุนค่ะ วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนกลางที่จำเป็นต้องรู้นะคะ ตอนที่หนึ่งทิศทางค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตงเป่ปู้ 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 ภาคตะวันออก ตงปู้ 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 ภาคตะวันตก ซีปู้ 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 ภาคใต้ หนานปู้ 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 ภาคเหนือ เป่ปู้ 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 ภาคกลาง จงปู้ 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 ทิศเหนือ เป่ฟาง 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 ทิศใต้ หนานฟาง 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 ทิศตะวันออก ตงฟาง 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 ทิศตะวันตก ซีฟาง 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 หลัง โห่ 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 หน้า เฉียน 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 เลี้ยวซ้าย จัวจวน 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 ด้านซ้าย จัวเปียน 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 ซ้าย จัว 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 ด้านขวา โย่เปียน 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 ขวา โย่ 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 เลี้ยวขวา โย่จวน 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 ตรงไป จื้อโจ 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 ถอยหลัง退后退后退后กลับรถ หรือว่าเลี้ยวรถก็ได้นะคะจวนวันจวนวันจวนวัน ตรงกลางจงเจียนจงเจียนจงเจียน ตรงข้าม对面对面对面ด้านใน那边那边那边ด้านนี้这边这边这边ด้านนั้น那边那边那边ด้านข้าง旁边旁边旁边ชิดใกล้靠近靠近靠近ข้างใน里面里面里面ข้างนอก外面外面外面ข้างหลัง后面后面后面ข้างหน้า前面前面前面ข้างล่าง下面下面下面ข้างบน上面上面上面ไกล远远远ใกล้近近近ล่าง下下下บน上上上ตำแหน่ง位置位置位置ทิศทาง方向方向方向เป็นยังไงบ้างคะเรียนมาถึงตอนนี้แล้ว หวังว่าคลิปนี้และทุกๆคลิปที่ไปทำออกมาจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ที่ต้องการพัฒนาตัวเองด้านภาษาจีนที่ไต้หวันนะคะ ภาษาจีนกลางสามารถใช้ได้ทั้งจีนแผ่นดินใหญ่ จีนฮ่องกง จีนไต้หวัน จีนสิงคโปร์ และจีนมาเลเซียค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ทำออกมาเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งคอมเมนต์ไว้ว่าอยากรู้เรื่องทิศทางนะคะ ทำให้แล้วนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ